พี่น้องครับ สวัสดีครับ ใครนะครับหรือไผอยากได้รถเขาให้เขาสวนเขาทงเขาทานะครับผมแนะนำคันนี้นะครับราคาบ่แพงรถหลักหมื่นพี่น้องจักหมื่นมาว่ากันสมราคามันบ่นะครับราคารถคันนี้หลักหมื่นแน่นอนบ่ฮอดแสนนะครับพี่น้องเอาไปใส่เราคุ้มบ่ได้อย่างแน่นะครับมือนี้ผมเฮ็ดให้นะครับมีหลายอย่างนะครับ ผมเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องให้นะครับติดฟิล์มให้ไหมนะครับล้างรถขัดสีอะไรเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ กับราคานะครับ หลักหมื่นที่ผมผมสิพาพี่น้องมาเบิงไผเสียเวลานะครับอยากหูราคาอย่างเดียวนะครับหกหมื่นเก้าครับบ่ต้องเบิงรถถ้าผู้ใดอยากรู้ว่ารถเป็นจังไดนะครับเบิงไปตามผมตอนนี้นะครับถามว่าสีสัน อ่าเคยเฮ็ดสีมาบ่มันก็มีบางชิ้นนะครับบางชิ้นนะครับอย่างเช่นเนี่ยบ่เป็นสีหนาๆนะครับแต่ก็บ่ได้เฮ็ดนะครับผมเบิ่งแล้วก็บ่ได้มีเลยเนี่ยนี่หลังคาบางๆนะครับหลังคาก็บางๆเดิมๆนะครับแต่ตามมาตัวนี้มันเปิดแคปได้พร้อมได้พี่น้องมันเปิดแคปได้พร้อมได้เป็นตัว Smart Cab ปีสี่แปดนะครับเด้อเครื่องยนต์สองพันห้านะครับ ภายในประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเลยทำความสะอาดให้อีกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเฮ็ดให้ภายในรถ Mazda ปีสี่แปดพี่น้องเครื่องสองพันห้าเปิดแคปได้พร้อมนะครับคันนี้เขาให้เขาสวนเขาทงเขาทานะครับสบายบือนะครับช่วงลงช่วงล่างเป็นไหนนะครับก็ถือว่าใส่ได้แต่ว่าก็มีขาบไคลนะครับสนุกสนอกสนิมเล็กๆน้อยๆรถมันหลายปีนะครับพี่น้องมันมันรถปีใหม่ๆเนาะมันรถมันหลายปีสีก็มีเฮ็ดบ้างนะครับเป็นบางชิ้นนะครับนี่ริ้วรอยตามตามอ่าผมจะรีวิวให้เบิ่งเลยครับนี่เลยนะครับใครนะครับที่ดูรถคันนี้อยู่นะครับหาเข้าไร่เข้าสวนเข้า อ่าจะเอาไปเที่ยวเอาไป ไหนก็ได้นะครับเนี่ย ฝาทงฝาท้ายนะครับพื้นไม่ผุนะครับเนี่ยพื้นไม่ผุแต่ใกล้จะผุแล้วนะครับมันมีสนิมเป็นนิดเดียวครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นสีสเปรย์กันให้นะครับแค่นั้นแหละพี่น้อง สำหรับรถคันนี้ครับ เอาเป็นว่าพี่น้องว่าสมราคามันบอหกหมื่นเก้ามาเบิ่งเอามาเบิ่งฟังนี่นะครับริ้วรอยตามสภาพนะพี่น้องใครตามสภาพคาสอกคาซีบ่มีผุนะครับแต่ก็มีการเฮ็ดสีมาแน่ละล่ะนะครับตัวนี้เป็นสเกิร์ตเฉยๆนะครับโอ้ยรถปุ่นนะ งามขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งของเครื่องครับเดี๋ยวมาเบิ่งของเครื่อง เดี๋ยวมาเบิ่งภายในฟังนี่นะบ่ชนบ่ขวามบ่ตีลังกาชนก็มีแน่อยู่ครับแต่บ่หนักบ่หนานะครับก็ถือว่า เอาไปใส่เขาให้เขาสวนนะครับราคาแค่หกหมื่นเก้าพี่น้อง หกหมื่นเก้าโอ้ยนะครับสายเบี้ยวก็ใส่บ่ได้นะครับเกาะได้อยู่ซื้อบ่ฮัดนะครับแบบบ่ฮัดนะครับสบายๆนะครับมาเบิ่งนะครับยางก็ดีอยู่ครับทั้งสี่เส้นนั่นแหละ นะครับเอาไปใส่ได้อีกโดนภาษีพรบบ่ขาดนะครับเครื่องยนต์คันนี้มาเบิ่ง นะครับเครื่องยนต์คันนี้ มีร่องรอยในการ ซ่อมมาแล้วนะครับก็ถือว่าดีไปนะครับเพราะว่าเพิ่นเข้าไปเอาไปเขาไม่ต้องไปซ่อมอีกนะครับคันนี้ถือว่าซ่อมมาแล้วนะครับผมเห็นรอย mark นะครับเห็นรอยรอย mark สีชมพูนะครับมีรอยน็อต แท่นเครื่องขยับนะครับหลายๆที่นะครับนี่คือรถที่เขาซ่อมมาแล้วนะครับเขาก็ดีไปนะครับอาจจะเกิดหม้อน้ำตันหม้อน้ำหัวเพราะหม้อน้ำเพิ่นก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับถือว่าคุ้มบ่นะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งรถซ่อมแล้ว ก็ดีไปนะครับถ้ารถยังไม่ซ่อมรถคันนี้แล่นเลยร้อยเลยนะ ถ้ารถยังไม่ซ่อมบัดนี้พี่น้องก็เอาไปซ่อมเอาคุ้มบ่นะครับอันนี้ เขาซ่อมมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องย่านหายห่วงสบายดี เดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทสายพานไดชาร์จอยากเสียงดังนะครับอยากเสียงดัง อ่าแต่ถามว่าควันควันควันไอมันมีบ่มันบ่มีนะพี่น้องมันบ่มีเด้รถรุ่นนี้ต้องเผาหัวนะครับต้องเผาหัวไว้นะครับเผาหัวให้หัวเผา อ่าดับลงนะครับเราค่อยสตาร์ทนะครับคันนี้อยู่แลนอยู่สองแสนกว่ากิโลครับพี่น้อง นี่แหละครับ มีเสียงสายพานนะครับ สายพานจะดังเล็กน้อยครับพี่น้องจะดังเล็กน้อยเดี๋ยวเปลี่ยน สายพานนี่ให้เครื่องเขาทำมาแล้วไม่มีรวมบ่มีไอบ่มีควันแน่นอนครับเครื่องเขาน่ะ เฮ็ดมาเรียบร้อยแอร์เย็นเทียบดังนะครับโอ้ยดังบ่ดังบ่รู้อะเทียบอะตามสภาพนี่พี่น้อง แต่ที่แน่ๆ ถามว่าเอาไปใส่คุ้มบ่หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถอยู่ที่มหาสารคามหรือศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้าคุ้มไหมกับคำว่ารถเก่าเข้าไร่เข้าสวนให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ